ผมขอเปลี่ยนคำพูดเลยนะครับว่า เขาร้องกันทำไม เอ้ยมันเสียวค่อนข้างจะเสียวอยู่นะเนี่ย เสียวขาวูบๆเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นที่สูงความสูง 135 เมตรเลยนะ เทียบเท่าตึก 36 ชั้นเลยดูดิ ดูวิวโคตรปังนะดู วิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้โห สุดยอด ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามา go round กันที่ Asiatique กับเครื่องเล่นที่เป็นที่ฮือฮาที่สุดณตอนนี้เลยครับ นี่ไง Sky Flyers ผมเองก็ไม่ได้มา Asiatique เนี่ยนานหลายปีแล้วนะครับ มันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลย มีอะไรที่น่าสนใจเพียบเลย อย่างเนี้ย Jurassic World The Experience อันนี้ไว้รอบหน้าละกันนะ เจอกัน สำหรับเจ้าเครื่องเล่น Sky Flyers Wings of Garudapterus คือเครื่องเล่น Giant Swing Ride หรือชิงช้าหมุนบนหอสูง มีความสูงถึง 135 เมตร เทียบเท่าตึก 36 ชั้นเลยนะครับ นับว่าเป็นเครื่องเล่นที่สูงที่สุดในเอเชียแปซิฟิกเลย และสูงที่สุดอันดับหนึ่งของไทยเลยนะ นั่งได้ถึง 24 คนต่อรอบ ใช้เวลารอบละประมาณ 3-4 นาที เพิ่งเปิดมาสดๆร้อนๆครับ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2025 นี่เองครับ โดยคอนเซปต์จะผูกกับการูดัปเทรัส ซึ่งจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ยุคไดโนเสาร์อายุราวๆ 130 ล้านปี และเป็นการค้นพบชิ้นส่วนครั้งแรกในไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย โปรเจกต์นี้ครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนยกระดับ Asiatique และดึงนักท่องเที่ยวด้วยแลนด์มาร์คใหม่ต่อยอดจากโซน Jurassic World The Experience นั่นเองครับสำหรับเรื่องความปลอดภัยที่หลายๆคนน่าจะกังวล ผมเองนะครับตอนแรกก็หวั่นๆเหมือนกันครับ แต่ก็สบายใจได้เลยครับ เพราะว่าเครื่องเล่น Sky Flyers ผลิตโดยบริษัท Funtime จากประเทศออสเตรีย ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องเล่นระดับโลกที่มีชื่อเสียง ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัย และมีผลงานมาแล้วกว่า 25 ประเทศทั่วโลก ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะทุกอย่างผ่านมาตรฐานสากลที่เข้มงวดเอามากๆเลยนะ นี่ทางขึ้นอยู่นี่ครับ ตรงใกล้ๆท่าเรือเนี่ยครับ หาไม่ยาก ผมเองได้ซื้อตั๋วล่วงหน้าทางออนไลน์มาก่อนแล้วนะครับ จากนั้นให้ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ชั้นล่าง เพื่อกรอกข้อมูลยอมรับความเสี่ยงอันนี้ก่อนนะครับ ใครที่เคยเล่นเครื่องเล่นเสี่ยงๆอย่างบันจี้จัมป์เนี่ยจะคุ้นเคยมากๆครับ คือถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันไม่ชดใช้ให้นะจ๊ะ จากนั้นถึงจะเดินขึ้นมาชั้น 2 มาแสดงข้อมูลที่เรากรอกเนี่ยกับตั๋วเครื่องเล่นให้ staff ดู แล้วถึงจะเข้าเล่นได้เลยครับ ผมเองนะครับใช้ DJI Osmo Pocket ของตัวเองเอามาขึ้นถ่ายได้เลยครับ แต่ว่าต้องมีสายรัดข้อมือแน่นหนาเลยนะ ไม่สามารถเอามือถือหรือไม้เซลฟี่ใดๆขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ภาพจริงๆ แต่ไม่มีพวกกล้อง Action Cam นะครับ ก็ต้องไปหาเช่าก่อนนะครับ เพิ่มอีก 250 บาท นี่เป็นไง บรรยากาศดีเลยนะครับ รอบที่ผมมาเนี่ยจะเป็นรอบหลัง5โมงเย็นนะครับ เขาว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลย วิดูสิ สูงมาก มองจากด้านล่างนี่ก็ดูหมุนชิวๆอยู่นะครับ ร้องกันทำไม และถึงรอบของเราแล้วครับ สัมภาระก็จะใส่ในล็อกเกอร์ หรือว่าจะเอามากองรวมกันด้านล่างแบบนี้ก็ได้ โดยจะต้องเอาทุกอย่างมาไว้ในตะกร้า กระเป๋ามือถือ หมวก แว่นตาก็ห้ามเอาขึ้นนะจ๊ะ
ครับ
น่าเป็นตัวล็อกแน่นหนาครับ และมีเข็มขัดรัดอีกชั้น มั่นใจสบายใจได้เลย โอ้พอได้นั่งจริงๆเนี่ยทำเอาใจเต้นรัวๆตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ซูมเข้าไปดูกลไกของเขานะครับ ก็ดูโอเคนะครับ ดูแบบวางใจได้ไม่น่ากังวลอะไรเลย ไปแล้วจ้า โอ้ยคือวิวดีมากครับ
โอ้ย อุ้ย อืม ถามว่าเสียวไหม เสียวเหมือนกันนะเนี่ย โว้ว โอ้ ผมขอเปลี่ยนคำพูดเลยนะครับว่า เขาร้องกันทำไม เอ้ยมันเสียว ค่อนข้างจะเสียวอยู่นะเนี่ย เสียวขาวูบๆเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นที่สูงความสูง 135 เมตรเลยนะ เทียบเท่าตึก 36 ชั้นเลยดูดิ ดูวิวโคตรปังเนี่ยดู วิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห นี่วิวเมืองครับ สุดยอดเลย ใครมาเล่นแนะนำรอบนี้รอบหลัง 5 โมงเย็นนะครับ มันจะเป็นรอบที่แรงที่สุดแล้ว ถ้าหลังจากนั้นรอบ2 ทุ่มนะครับ มันจะเป็น relax mode ก็คือมันจะชิลกว่านี้ครับ มันจะไม่เหวี่ยงแรงขนาดนี้ อันนี้คือแรงแล้วนะ รอบนี้คือแรงสุดแล้ว
นั่งอยู่กับที่ครับ อย่าปลดเข็มขัดนิรภัยด้วยตนเอง และอย่าลุกออกจากที่นั่ง โปรดรอเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ก่อนออกจากพื้นที่ อย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านครับ When the ride stops, please remain. Will assist you shortly. Before leaving, please check all your belongings.
เหวี่ยงไม่กี่รอบเองอะ
Landing อย่างปลอดภัยเลยครับ คือมันฟินมากๆครับ วิวด้านบนก็คือสวยสุดๆเลย เสียดายที่มันไวจบไวไปนิดนึงนั่นแหละ คนเขามาต่อคิวกันไม่ขาดสายเลยนะครับ คือแนะนำว่าอย่า walk in นะครับ อาจจะเสียเวลาเปล่าๆ ให้ซื้อตั๋วล่วงหน้าออนไลน์ไว้เลยครับ ได้เล่นชัวร์ๆแน่นอน
ครับ ครับ โหหมดรอบแล้วนะครับ แต่ผมว่ามันค่อนข้างจะเร็วเกินไปแต่ผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันว่ามันนานแค่ไหนนะครับ เราก็เล่นเครื่องเล่น Sky Flyer เรียบร้อยนะครับโหผมขอเปลี่ยนคำพูดเลยนะครับว่าตอนแรกว่ามันจะเสียวอะไรมันจะร้องกรี๊ดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอได้เล่นจริงๆแล้วเฮ้ยมันเสียวกว่าที่คิดครับมันจะเป็นแรงเหวี่ยงที่ค่อนข้างจะแรงนะครับเสียวแบบเสียววูบเสียวขาเลยอ่ะ แต่ว่าเท่าที่เล่นจบมาเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะเร็วนะครับเห็นเขาว่าประมาณ3นาทีถึง4นาทีเนี่ยแต่ละรอบโดยรอบที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นรอบ หลัง5โมงเย็นไปนะครับเขาบอกว่าเป็นรอบที่แรงที่สุดแล้วถ้าหลังจากนั้นประมาณรอบ2ทุ่มนะครับเขาจะปรับเป็น Relax Mode นะครับเพื่อป้องกันดราม่าเสียงกรี๊ดปีรบกวนชาวบ้านรอบๆนะครับอันนั้นเขาก็จะเบาลงกว่ารอบที่ผมเล่นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่อยากมาเล่นนะครับก็ลองมาเล่นกันได้นะครับราคาตั๋วก็320 บาทนะครับแนะนำให้จองออนไลน์มาก่อนครับถ้า walk in น่ะอาจจะหมดไปซะก่อนนะครับอาจจะเสียเที่ยวซะก่อนนะครับ
สำหรับช่วงเวลาจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะครับ คือบ่ายถึง 5 โมงเย็นจะเป็นโปรแกรม 3 นาที หมุนประมาณ 6 รอบ จากนั้นรอบ 5 โมงเย็นถึงประมาณ 2 ทุ่ม จะเป็นโปรแกรม 4 นาที หมุน 7 รอบครึ่ง และรอบสุดท้ายครับ หลัง 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มครับ จะเป็น Relax Mode หมุน 4 รอบครึ่ง ประมาณ 3 นาทีครับ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่บ่ายโมงตรงจนถึง 4 ทุ่ม ราคาบัตร 320 บาทต่อคนครับ จะมีแพ็กเกจสุดคุ้มสำหรับสายผจญภัยที่รวมเอา Jurassic World The Experience และ Sky Flyers ในราคาเริ่มต้น 999 ด้วยนะ ส่วนเด็กๆก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ต้องมีความสูงเกิน 120 เซนติเมตรขึ้นไป นอกจากนั้นก็จะเป็นกฎความปลอดภัยทั่วไปเลยนะครับ สำหรับวิธีการเดินทางง่ายและสะดวกมากครับ นั่ง BTS สายสีลมมาลงที่สถานีสะพานตากสิน จากนั้นเดินลงมาทางออกหมายเลข 2 มองหาป้ายนี้ครับ เดินไปต่อเรือทางซ้าย โดยจะมี 2 ช่องนะครับ คือไปไอคอนสยามและ Asiatique โดยเรือรอบแรกจะเริ่มเวลา 4:15 นาทีครับ และจะออกทุกๆ 30 นาที อ่ะก็ไปฟินไปเสี่ยวกันได้นะครับ ที่ Asiatique The Riverfront จ้า ท้ายนี้นะครับก็ชวนเพื่อนๆ แฟนๆ ช่องเรานะครับ มาคอมเมนต์กันหน่อยว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเครื่องเล่นเนี่ยครับ Sky Flyer ที่เป็นที่ฮือฮาเนี่ยครับ มาคอมเมนต์กันได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปพาเที่ยวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ